โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำเว็บไซต์ เปลี่ยนจากนิ้วเป็นเซนเปลี่ยนจากเซนเป็นนิ้วครับอันดับแรกเราจะอธิบาย flowchart ก่อนนะครับ ให้เราพิมพ์ โอเค ในส่วนของ flowchart ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น แล้วก็มาแทนค่าด้วย นิ้วคูณเซนนะครับ มันก็จะมีค่าของมันอยู่นะครับ ว่านิ้วนี้กี่เซนเท่ากับอะไรอะไรกี่เซนเซนนี้เท่ากับอะไร จะเป็นนิ้ว เท่ากับ สองจุดห้าสี่นะครับนี่นะครับแล้วก็อย่างนี้ครับ แล้วก็จะเป็นเซนนะครับ ถ้ามากกว่า จะเป็นสองจุดห้าส่วนด้วยนี้ครับ แล้วก็เอาแปดนะครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาครับ ว่าอะไรคืออะไร แล้วก็เป็นผลลัพธ์ ผลลัพธ์นะครับ แล้วก็นี่คือจบการทำงานของ ตัว flowchart คร่าวๆของ เนี่ยครับ ลำดับต่อไปก็จะเข้า วี เอส Code นะครับ สร้างไฟล์ เซฟแบบ นิ้วขอย่อด้วย N นะครับ เราทำการก๊อปโค้ดเหมือนเดิมครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เห็นนะครับ แล้วก็มาหน้านี้เราทำการแก้ไขนะครับ ตรงนี้เราจะทำการนี้เราก็จะเปลี่ยนสูตรเหมือนกันนะ เป็นนิ้วคูณ สองจุดห้าสี่นะครับ ใส่เราดูครับ เราลองใส่ได้ครับ โอเคนี่เราก็จะได้เป็นสูตรการคำนวณครับ ก็จะเป็นเซนติเมตรนะครับ ขอจบการนำเสนอใช้เพียงเท่านี้ครับ